สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาไปซื้อของของเราเข้าบ้านอีกแล้วนะคะ นี่ได้ของมาเยอะแยะเลยอย่างที่เห็นทั้งของลิซซี่แล้วก็ของคนนะ ถ้ายังไงมาดูกันเลยนะคะ วันนี้ได้อะไรมาบ้าง เหมือนเดิมทางเข้าบ้านของเราก็จะมีน้ำเปล่าโซดาห้าแพ็คเล็ก แล้วก็หนึ่งแพ็คใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่งลิตรครึ่ง แล้วก็น้ำส้มแบบอยู่ได้นานสองกล่อง นี่ซื้อมาแบบว่าจะได้อยู่ได้นานๆนะคะ ก็คือเราซื้อแบบสดด้วยแล้วก็แบบอยู่ได้นานด้วย อันนี้ก็อยู่ถึงเดือนแปดนะ ก็จะตุนเอาไว้นะคะ แล้วก็น้ำมะเขือเทศหนึ่งกล่อง แล้วก็ไอซ์เทแบบชาเขียว แล้วก็ชามะนาว เหมือนบ้านเรานะคะ อันนี้ของลิปตันนั่นเอง โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ไปดูของใช้ของกินกันบ้างนะคะ และนี่ก็จะเป็นใบเสร็จของเราจากร้าน Kaufland ยาวเป็นหางว่าวอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้นิดไปแค่ร้าน Kaufland ร้านเดียวนะคะ ก็จะเยอะๆแบบนี้ เยอะมาก นิดจ่ายไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้ายูโรสิบห้าเซนต์ แล้วก็นี่จะเป็นใบเสร็จร้านเครื่องดื่มของ Kaufland เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละแผนก นิดจ่ายไป สิบสองยูโรเจ็ดสิบสี่เซนต์ อย่างแรกมาดูของแช่แข็งกันก่อนเลยนะคะ นิดได้ Krapfen Berliner มา หนึ่งกล่องก็จะเป็นไส้เอ่อน่าจะเป็นพวกแยมนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะไม่เห็นอยู่ตรงนี้เนาะเอ่อนิดจะเอาใส่ตู้แช่แข็งเลยนะคะ เอามาให้ดูก่อน แล้วก็นิดได้ Fischstäbchen มาก็จะเป็นปลาชุบแป้งทอด แบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ใหญ่ของ Kaufland เหมือนกันนะคะ Kaufland ก็คือร้านนี้นะ นี่เลยนะคะ ตัว K คลาสสิก โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้เอาใส่ตู้แช่แข็งก่อนเนาะมาดูที่เหลือกันนะคะ วันนี้ได้อะไรมาบ้าง อย่างที่เห็นเนาะว่าวันนี้เยอะนิดนึง ต่อไปจากร้าน Kaufland นี้ได้ Anzündwürfel มาก็คือสำหรับที่ก่อไฟนั่นเองนะคะ เขาก็จะเป็นแผ่นกว้างๆยาวๆ แล้วก็สามารถหักได้เป็นก้อนๆแบบนี้ ในนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง ก้อนนี้ได้มาทั้งหมด สาม กล่อง ก็ซื้อเอามาตุนไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราก่อไฟกันทุกวันก็ใช้ทุกวันนะวันละก้อนสองก้อน บางครั้งถ้าก้อนเล็กไปก็จะจุดไม่ติดนะ เราก็จะต้องพยายามหักให้เขาก้อนเอ่อใหญ่นิดนึงนะคะ ตามช่องนะเขาจะมีล็อกๆให้เราอยู่นะคะ แล้วต่อไปนิดได้มันฝรั่งมาหนึ่งถุง อันนี้ถ้านิดดูราคาไม่ผิดถุงละ เก้าสิบเก้าเซนต์คือถุงใหญ่อะไม่แน่ใจว่ากี่กิโลกรัมด้วยนะ แต่ที่นิดรู้ก็คือเขาราคาถูกมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ได้มา แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มสามขวดลดราคาเหมือนกันนะ ก็จัดมานะคะเหมือนเดิมสามขวด ส่วนใหญ่แล้วนี่ก็จะซื้อมาตุนแบบนี้นะ ถ้าลดราคานะคะ แล้วก็ไข่ไก่สองแพ็คไม่ได้ลดราคาแต่ว่าเป็นราคาปกตินะ พวกไข่ไก่เนี่ยไม่เคยเห็นลดราคานะคะ นานๆสักทีนึงนะ จะมีแบบว่า เอ่อสิบบวกสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเพิ่มราคามาอีกนิดหน่อยจะเป็นแบบนั้นนะคะอันนี้ได้มาสองกล่องซื้อมาตุนเอาไว้แล้วก็ได้แอปเปิลมาหนึ่งแพ็คสี่ลูกเพราะว่าไม่มีผลไม้ที่บ้านนะคะผักก็อย่างที่เห็นเลยนะมีมันฝรั่งกับแตงกวานี่ได้แตงกวามาหนึ่งลูกช่วงนี้แตงกวาแพงนะคะอันนี้ก็ถือว่าถูกสุดแล้วนะเก้าสิบเก้าเซนต์ต่อหนึ่งลูกนะคะ ต่อไปที่ได้มาก็จะเป็นขนมลิซซี่นี่ได้มาทั้งหมดสามถุง เอ่อก็จะเป็นแบบรสชาติมีแบบกลิ่นปิ้งย่างเนาะ Grillspaß เขา เขียนไว้แบบนั้นนะคะแล้วก็เป็นปลา Forellen สองซองแล้วนิดก็ได้ผงสำเร็จรูปสำหรับทำอาหารมาสำหรับปลาลาซาเน่นิดได้มาหนึ่งซองสองซองนะคะได้มานี่เลยนานๆครั้งนี้ก็จะใช้ผงสำเร็จรูปแล้วก็บางครั้งนี้ก็จะใช้แบบทำเองปรุงเองนะคะเพราะว่าจะได้เปลี่ยนรสชาติที่บ้านบ้าง และก็ได้แบบโบโลเนเซ่ใส่หมูสับนั่นเองสองซองอย่างที่บอกนะคะทำสลับกันแล้วก็มีแบบนาโปลีก็คือเอ่อไม่ใส่อะไรเลยนะมีแต่พวกซอสมะเขือเทศต่างๆนะคะซื้อมาอย่างละสองซองเพราะว่าเขาลดราคาเหลือซองละห้าสิบเซนต์ก็ได้มาทั้งหมดหกซองของแม็กกี้อร่อยเหมือนกันนะคะของคนอก็อร่อยนะนี่ก็จะซื้อเรื่อยๆนะคะแต่ว่านานๆครั้งจะเห็นนิดซื้อนะ แล้วก็ได้มักซี่คิงมา เอ่ออันนี้เนี่ยเป็นขนมหวานนะคะเคลือบด้วยช็อกโกแลตแล้วก็ถั่วแล้วก็จะมีครีมคาราเมลอยู่ข้างในอร่อยมากเลยนะเขาลดราคานะคะนี่ก็เลยจัดมาให้เด็กๆทั้งหมดสี่แพ็ค นี่ เป็นขนมของว่างนั่นเองนะบางครั้งนิดอยากกินเค้กไม่มีเค้กอยู่ที่บ้านนี่ก็กัดกับน้องฟิโอน่าน้องซาร่าคนละคำสองคำก็โอเคนะฟินๆก็จะอยู่ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์เลยนะคะเนี่ยนี่ซื้อมาตุนเอาไว้อย่างที่บอกเนาะอาทิตย์หน้าก็จะได้ไม่ต้องซื้อหรือไม่ก็อาจจะซื้อน้อยลงแล้วก็ Kinder Pinguin อันนี้จะเป็นรสเชอร์รี่เคลือบช็อกโกแลตเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีครีมอันนี้ครีมเยอะมากนะนิดยังไม่เคยชิมเลยนะคะเพราะนิดไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้แต่ว่าเด็กๆกับโนแมนเขาชอบมากเหมือนกันนะลดราคาก็ได้มาทั้งหมดสองแพ็ค แล้วก็โยเกิร์ต drink อ๋อหมดแล้วเมื่อกี้ยังมีอยู่ครึ่งขวดโนแมนเขากินนั่นเองนะโยเกิร์ต drink อันนี้จะเป็นมาราคุย่ากับเอ่อ Pfirsich หมดแล้วก็ยังเอามาวางไว้ให้ดูนะแล้วก็ได้เชอร์รี่ดองหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะหมักอะ เนาะก็จะเป็นแบบออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ Saure Kirschen โนแมนเขาชอบซื้อมากินกับพวก Milchreis นะคะนี่นิดก็เพิ่งทำไปนะเมื่อตอนเที่ยงนะคะนิดซื้อมาทั้งหมดสองขวดนิดทำกินเนี่ยนิดใช้ของเก่าก่อนเนาะก็จะมีอยู่ในห้องใต้ดินนะคะแล้วก็เนี่ยซื้อมาเติมซื้อมาตุนเอาไว้แทนที่กันแล้วก็มี Thunfisch สลัดอันนี้เนี่ยคราวที่เรานิดซื้อมาก็ยังไม่ได้กินนะคะเพราะว่านิดซื้อมาสำหรับไปแคมปิ้งแต่ว่าเอามาทำสลัดที่บ้านก็อร่อยนะเออในนี้ก็จะมีปลามีพวกถั่วแดงอย่างที่เห็นเลยนะคะอร่อยมากจะเป็นรสชาติเม็กซิคาน่าคือเขามีหลายรสชาติเนาะแต่อันนี้อร่อยสุดนะคะนี่ก็จะซื้อแต่รสชาติอันเนี้ยมาเอามาตุนเพราะว่าเขาอยู่ได้นี่เลยพศสองพันยี่สิบสามคือสองปีกว่าเลยอะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสียนะคะนิดเอามาตุนตลอดนะที่บ้านตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณหกกระปุกแล้วนะคะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะมีมายองเนเซ่สองกระปุกหรือว่า สอง ขวดนะ เพราะว่าคราวที่แล้วนี่ซื้อแบบ Remoulade มาก็จะเป็นพวก Kräuter นู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบครีมล้วนๆสำหรับทำสลัดทำแซนด์วิชให้โนแมนได้หลายอย่างนะคะ สามารถเอามาทำอาหารได้ แล้วก็ได้นมสด สามจุดห้า ไขมัน นี่เลย ล้มละ <laughs> เยอะเกินนะไม่มีที่ แล้วก็ได้นมแบบอยู่ได้นานนะคะ อันนี้จะเป็นนมสดจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆส่วนอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ได้ถึงเดือนเมษายน วันที่ สามสิบ เห็นไหม คือความแตกต่างนะคะ อะไรที่อยู่ในกล่องแบบนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ได้นานกว่า ส่วนตัวนี้เนี่ยนี่จะซื้ออาทิตย์ต่ออาทิตย์หรือไม่ก็บางอาทิตย์ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์เนาะ อีกอย่างเขามีน้ำหนักที่เยอะด้วยนะคะ แต่ว่าขวดแก้วเขาสามารถเอาไปคืนเงินได้นะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดเซนหรือไม่ก็สิบห้าเซนนะคะ นี่ก็จำไม่ได้แล้ว นี่เดี๋ยวตั้งเอาไว้ก่อนนะ อันนี้โนแมนเขาเป็นคนหยิบมาเป็น Quark แล้วก็แตงกวา Brotaufstrich ก็คือสำหรับทาขนมปังนั่นเองนี่เลยนะคะ ภาพทาบนขนมปัง ไม่แพงด้วยนะโนแมนเขาชอบกินนะคะ ซื้อมาบ่อยๆ ใครอาจจะเคยเห็นหลายๆ ครั้งเนาะ แล้วก็ได้ไข่ปลาคาเวียร์มาหนึ่งกระปุก อันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ไข่ปลาคาเวียร์ของแท้แต่ก็มีราคาสูงนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบหกยูโรนะ ถ้านี้จำไม่ผิดเอ่ออันนี้จะเป็นไข่ปลาจากฟอเรเล่เอ่อมีภาพไหมปลา อันนี้ไง <laughs> หลงแล้วนิด นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นปลาตัวนี้ อยู่ในน้ำ ต่อไปก็จะได้ Brotaufstrich เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็น bruschetta มะเขือเทศน้องแมนเขาชอบกินนะคะของพ็อปนี่เป็นซอสแบบนี้ อร่อยนะ ก็จะมีพวกเครื่องเทศ Kräuter ต่างๆ แต่นี้ก็ไม่ค่อยชอบกินนะ แต่รสชาติอร่อยจริงๆนะคะ แปลกเนาะ อร่อยแต่ไม่กิน แต่อันนี้อร่อยจริงๆนะนิดย้ำจริงๆนะคะ เพราะว่าเออนิดไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันอร่อยอะอร่อยจริงเออนิดชอบกินแบบนี้มากกว่านะ กุ้งในน้ำมันทาปัส ก็จะเป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ เห็นไหม อันนี้เนี่ยเวลานิดกินนิดก็จะค่อยๆเอาน้ำมันออกนะคะ เพราะว่านิดชอบกินกุ้งอ่ะ แล้วก็รสชาติของเขาก็ใช้ได้เลย ต่อไปก็จะเป็นมิสนักอันนี้โนเมนเขาหยิบมานะคะ ก็จะมีรสน้ำผึ้งด้วยในนี้มีหกชิ้น โนเมนเขาบอกว่าแบบใหม่นะ แต่นิดว่านิดเคยซื้อมาหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะคะ นี่ ซื้อมาตุนเอาไว้ให้เด็กๆนะ แต่ละอย่างเขาไม่ได้เสียเร็วนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ อะไรลดราคาก็ตุนเอาไว้ แล้วก็จะได้ไส้กรอกมินิมา เป็นถุงพลาสติกสีแดงๆแบบนี้นะคะ ไส้กรอกบางตัวเขาก็ใช้ไส้หมูเนาะ แต่ว่าบางตัวเขาก็ใช้แบบเป็น ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะเนี่ย น้องฟิโอน่าน้องซาร่าชอบกินนะนานๆครั้งนี้ก็จะซื้อมาให้ ก็ได้มาหนึ่งแพ็ค แล้วนิดก็ได้ปลา Makrelen มา อันนี้น่าจะเป็นปลาอินทรีนิดจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาเอาหัวออกเอาก้างออกดูดีมากเลย อันนี้นิดซื้อมาเป็นครั้งแรก ปกตินิดจะซื้อมาแบบมีหัวมีหางด้วยนะ คราวนี้นิดเห็นแบบนี้ก็เลยหยิบมานะคะ โอเคเลยนะ ถ้ากินไม่ทันก็ใส่ตู้แช่แข็งนะคะ นี่เคยเอาใส่ตู้แช่แข็งเอาออกมากินอุ่นใส่เวฟ อร่อยเหมือนเดิมเนาะ เอามาตำน้ำพริกก็แซ่บนะคะ ต่อไปนี้ได้ชีสสำหรับอบมา อันนี้นี่ซื้อมาครั้งแรกเหมือนกัน ก็จะเป็นกลิ่นกระเทียม ปกตินี่จะซื้อแบบรสชาติธรรมดานะคะ อันนี้นี่ซื้อแบบกล่องเล็กมาด้วยนะ เพราะว่าซื้อกล่องใหญ่แล้วกินไม่หมดสักที แล้วอย่างเขาไม่ได้ลดราคา ก็เลยจัดมาแค่กล่องเดียว แล้วก็จะมีนี่เลย Fruchtzwerge ก็จะเป็นโยเกิร์ตสำหรับเด็กนะคะ มีรสสตรอเบอรี่แอปเปิลหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็กล้วย มีหลากหลายรสชาตินะ เนี่ย น้องซาร่าเขากินแบบนี้เขาจะกินหมดในครั้งเดียวนะคะ นี่ก็เลยจะซื้อโยเกิร์ตแบบกระปุกเล็กๆมาให้ ต่อไปอันนี้เนี่ยนิดเคยซื้อมาให้น้องซาร่ากินแล้วน้องซาร่าบอกว่าอร่อยมากเอ่อคราวนี้นี่ก็จัดมาให้สองห่อเพราะว่าโนแมนน้องฟิโอน่าเขาก็กินด้วย เดี๋ยวถ้าซื้อมาห่อเดียวจะแย่งกันนะคะ ในนี้ก็จะเป็นไส้ครีมแล้วก็เป็นขนมคล้ายๆขนมเค้กในห่อเล็กๆนั่นเอง Milch แล้วก็ครีม อร่อยนะคะ อย่างที่บอกนะก็เหมือนขนมเค้กนั่นเอง แล้วก็จะมียาคูแบบเอ่อ null ไขมันนะคะ แคลอรี่ นี่เลยเขาก็จะเขียนไว้นะนิดชอบกินนะคะ น้องซาร่าก็ชอบก็เลยซื้อมาทั้งหมดสองกล่องเหมือนกันนะ ในนี้ก็จะมีหกขวดเล็กๆนะคะ ก็กินเป็นอาหารเช้าบ้างระหว่างวันบ้าง แป๊บเดียวก็หมด จัดมาก็นี่ก็อยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะ เพราะว่าซื้อมาตุนด้วยนะคะ แล้วก็ได้แตงกวาดอง อันนี้เป็นแตงกวาดองแบบหั่น นี่เลย ของยี่ห้อนี้นะคะน้องมันเขาก็จะกินแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ผักชีลาว ซึ่งนิดไม่กินด้วยนะ เขาก็กินคนเดียวจนหมด หรือไม่ก็น้องฟิโอน่านะอาจจะกินด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นโหแตงกวาดองเกลือ คือนิดไม่ชอบกลิ่นเลยนะคะ แปลกๆ น้องฟิโอน่ากับโนแมนชอบมาก นานๆทีเขาก็จะซื้อมาแบบนี้นะ ซื้อมาทีก็ตุนเอาไว้เลยนะคะสองขวด แล้วก็นี่เลยนูเทลล่าลดราคา เราต้องดูดีๆนะคะ ขวดละหนึ่งกิโลกรัมก็มี แต่ว่าเออเราจะต้องดูตรงกิโลกรัมนะเออหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะราคาสูงกว่าตัวนี้นะคะ อันนี้นี่น่าจะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบหรือเปล่า เขาจะมีกรัมบอกนะ แล้วตัวนี้จะราคาถูกกว่านะคะ นี่ก็เลยเอาตัวนี้มา นี่เลย เก้าร้อยเนาะเก้าร้อยกรัมนะคะ กระปุกนี้ ก็เลยจัดมาสองขวด คิดราคาแล้วคูณราคาแล้วอันนี้ถูกกว่าก็จัดมาสองขวดอย่างที่บอก แล้วก็ได้ Weizenbrötchen มาสองแพ็คด้านหลังอีกหนึ่งแพ็คนู่นเลย ซื้อมาตุนไว้นะคะ ห้องใต้ดินเราหมดเกลี้ยง ขนมปังที่อยู่ได้นานแบบนี้เนี่ยหมดจริงๆนะคะ ในตู้แช่แข็งเหลือ toast อีกครึ่งห่อเท่านั้นเองนะ ก็หมดนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Roggenmehl นะคะ ก็จะเป็นแบบสุขภาพดีบวกกับ Weizenmehl ด้วยนะ เขาก็จะผสมกันนะคะ ก็ถือว่าโอเค ในนี้จะมี หก ก้อนนะ ส่วนถุงนี้จะมี แปด ก้อนนะคะ อร่อยเหมือนกันนะ ไม่แตกต่าง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ได้อยู่ท้องนะ อยู่ได้นานนะคะ เราก็จะรู้สึกอิ่มนะ ส่วนตัวนี้อันใหม่นะ Kaiserbrötchen นี่ซื้อมา นี่เลย เอามาอบในนี้มี สี่ ก้อนใช้เวลา แปดถึงสิบ นาที อย่างที่บอกนะคะ ซื้อมาลองครั้งแรกอันนี้นิดยังไม่เคยกิน แต่เขาดูนุ่มดูฟู คือดูน่ากินมากเลยนะ จัดมานะคะ เป็นแป้งขาวอาจจะไม่อยู่ท้องเท่าไหร่ แต่ก็อิ่มเหมือนกันนะสำหรับนิดนะคะ เอ่อแล้วก็ได้หญ้ามาให้ลิซซี่สี่กล่อง อันนี้เขาลดราคานะ ก็จัดมากระหน่ำเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อกว่าเราจะปลูกขึ้นเนาะ ก็จะได้สลับให้ลิซซี่ใหม่นะคะ ตอนนี้เอ่อของเก่าที่เพื่อนนิดซื้อให้มาก็เริ่มเหลืองแล้วเริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวก็เอ่อนิดจะปลูกเลยนะคะหนึ่งกล่อง นิดได้มาทั้งหมดอย่างที่บอกว่าสี่กล่อง นี่เลยด้านล่างอีกนะคะ จัดมาให้ลิซซี่ตุนทั้งปีเลย แล้วก็ได้พุดดิ้งกับครีม Schlagsahne มา เป็นแบบ half and half เนาะเนี่ยครึ่งครึ่ง <laughs> ช็อกโกแลตกับวานิลาหนึ่งกระปุก แล้วก็ไอรานโนเมนซื้อแบบเป็น Tetra Pak มาก็คือแบบเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ปกติจะซื้อแบบกล่องกระปุกพลาสติกเนาะแล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้โนเมนเขาซื้อมาครั้งแรกนะคะเอ่อโปรดริงเหรอ นี่ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้นี้ยังไม่เคยกินนะคะ ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไขมัน ก็คล้ายๆนมเปรี้ยวนะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบสุขภาพนิดนึง แล้วก็ alioli ครีม โอ้โห อันนี้อ้วนมากเลยนะ แต่ว่าก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ซื้อมาจิ้มกับพวก Kräuterbaguette นี่เลย สองห่อนะนี่ได้มา ก็มาจิ้มกับตัวนี้ แล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์นะคะ กินคู่กัน ก็จะเป็นอาหารเย็น แล้วก็ชีสนะ อันนี้คือหนึ่งมื้อของเรานะคะ ก็จะมีชีสตัวนี้ เอ่อ มีไข่ปลาคาเวียร์ มี alioli ตัวนี้นะคะที่ให้ดู แล้วก็ Kräuterbaguette อันนี้ก็คือหนึ่งมื้อของเราครอบครัวสี่คนนะ แล้วก็จะมีอัลดามาเหมือนเดิมนะคะ ชีสแผ่นบางๆ เขามีทั้งแบบหั่นหนาหั่นบางมีหลายแบบนะ แต่นี้รู้สึกว่าแบบนี้อร่อยนะคะ นี่ก็จัดมาสองแพ็ค อันนี้ไม่ได้ลดราคานะ แต่ว่าซื้อมาตุนสำหรับหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็จะได้กินกันเนาะ แล้วก็จะมี Kartoffelsalat มันฝรั่งสลัดนั่นเอง มีไข่กับแตงกวาด้วยนะคะ น้องมันเขาชอบกินเนาะ ก็เห็นบ่อยๆนะคะ อันนี้ในครีม แล้วก็จะมีคุกกี้ Gebäck น้องฟิโอน่าเขาที่เรานี้ซื้อมาจากร้านไอดีเนาะหรือไม่ก็โนมานะคะจำไม่ได้แล้วน้องบอกอร่อยมากแล้วป๊าป๊ากินหมดนะ คุณพ่อกินหมด คราวนี้นิดก็ประชดเลยซื้อมาให้แบบจัดหนักไปเลยนะคะ อย่างละหนึ่งกระปุกอันนี้นิดได้มาจากร้าน Kaufland อย่างที่บอกเนาะเพราะว่านิดไม่ได้ไปทางนู้นนะคะ ก็ได้อันนี้ คืออันนี้นิดอยากลองมากเลยนะเขาก็เป็นกระปุกเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ คุกกี้ทั้งนั้นเลย คล้ายๆบ้านเรานะ แต่ว่าเออเนี่ยของบ้านเราก็จะคล้ายๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเดนมาร์กอะ ถ้านี่จำไม่ผิดนะคะ ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มาจากเดนมาร์กแล้วก็อันนี้หนึ่งกระปุก ถ้านิดจำไม่ผิดก็หนึ่งยูโรกว่าๆนะ หรือไม่ก็สองยูโรนิดๆนะคะ ตัวนี้ประมาณห้ายูโร คือเดี๋ยวนิดขึ้นราคาให้เหมือนเดิมนะคะ นิดอาจจะจำไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าเยอะเหลือเกิน แต่อันนี้เนี่ยดูน่ากินมาก ถ้าอร่อยก็จะซื้อมากินอีกนะคะ แล้วก็จะมี Kinder Schokobons ก็เหมือนลูกอม คราวที่แล้วซื้อมาก็ยังเหลือนะ แต่แปลกว่าโนแมนซื้อมาอีกห่อหนึ่งนะ ผู้ชายนะคะ ชอบกินมากนิด นานๆครั้งจะกินด้วยสักเม็ดหนึ่งนะ แล้วก็ Dickmanns โอ้โห อันนี้อย่างอ้วนเลย แล้วก็มีไส้ด้วย คราวนี้นี่ซื้อมาครั้งแรกนะคะ อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าอย่างที่บอกว่ามีไส้ เอ่อ ไส้ราสเบอร์รี่ นี่ ปกติเคยกินแต่แบบไม่มีไส้เนาะ อันนี้จะเป็นกล่องเล็กด้วยนะคะ ก็เนี่ยคนละอันสองอันเดี๋ยวก็หมด นิดอยากลองชิมสักก้อนหนึ่งนะ เพราะเขาดูน่ากินมากจริงๆ แล้วต่อไปนิดได้หมูสับมาสองแพ็ค นี่เลย เหมือนจะลดราคานะคะตัวนี้ แล้วก็ได้สลามี่แบบไขมันน้อยมาทั้งหมดสามแผ่น ก็มาตุนให้โนเมนนะคะ แล้วก็ฟิโอนาด้วย เหมือนเดิมนะ ห่อไปกินที่ทำงานนะคะ ส่วนใหญ่ แล้วก็ได้ซูเซ่ผักมาหนึ่งแพ็ค อันนี้โนเมนเขาซื้อมา สำหรับไปทำงานหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็กินทั้งวันอะถ้าเขาหิวเขาก็หยิบกินนะ เดี๋ยวนี้เอาให้ดูนะคะ เหมือนเดิม ต่อไปก็อย่างที่เห็นนะคะ Kräuterbaguette แบบเป็น Kräuter กับเป็นรสกระเทียม นี่เลย อันนี้จะเป็นรสกระเทียม ซื้อมาอย่างละรสชาติอย่างละซอง อันนี้จะเป็น Kräuterbaguette ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี Kinder Bueno อันนี้ของโปรดนิดเอง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าลดราคาหรือเปล่า แต่ที่รู้ก็คือกล่องใหญ่มีทั้งหมดสิบชิ้นข้างใน ชอบกินมากๆ อันนี้ของโปรดนิดจริงๆ เนี่ย เห็นไหม อร่อยมากๆนะคะ แล้วหนึ่งซองนะ นิดกินกับน้องฟิโอน่ากินกับโนแมน คือเราแบ่งกันกินอะคนละคำสองคำคือฟินมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทอฟฟี่เฟ่ลดราคาโนแมนบอกให้หยิบมาสองกล่องนะนิดไม่ไหวนะคะ ของหวานวันนี้เยอะมากจริงๆ ก็เลยเอามาแค่กล่องเดียว แล้วก็ได้อันสปักมาหนึ่งกล่อง อันนี้เป็นแบบเหล้านะคะ มีแอลกอฮอล์อยู่ข้างใน ไม่ใช่สำหรับเด็กนะ โนแมนเขานึกอยากกินเพราะว่าเนี่ยสี่ห้าสิบไม่มั่นใจเหมือนกันว่าลดราคาหรือเปล่าวันนี้โนแมนเขาหยิบช็อกโกแลตมาเยอะจริงๆนะ แล้วก็ได้ช็อกโกแลตเชอร์รี่กับพริกมาอ่าช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Lindt นี่เลยก็จะสุขภาพดีหน่อยนะคะ ตัวนี้ซื้อมาสองกล่องเอ่อแต่อันนี้เป็นไส้แคนเบอรี่นะ ก็คือคนละไส้นะคะ แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันเหมือนกันนั่นแหละนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ช็อกโกแลต แล้วก็ตัวนี้ hardcore เลยนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตความขม นิดบอกให้น้องเม่นหยิบมาด้วยนะ ซื้อมาลองนะคะ เพราะนิดอยากรู้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันจะขมขนาดไหน ขนาด แปดสิบ นี่ก็ว่าขมแล้วนะ แต่อันนี้สุดยอดเลยนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เคยซื้อไปให้ญาติที่เมืองไทยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ญาติบอกอย่าซื้อมาอีกนะ ขมเกินกินไม่ได้เลย ขนาดแค่ เจ็ดสิบ นะ แล้วก็ได้ Pralinen แบบมินิมา อันนี้มี ยี่สิบ แบบอยู่ข้างในน้องเม่นเขาบอกนิดลดราคาลดราคา หยิบมาเลยนะ นี่เลยนะคะ ข้างหลังเขาจะมีบอกว่ารสชาติอะไรบ้าง น้องเม่นเขาชอบกิน Pralinen มากๆ ก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบพิถีพิถันในการทำนั่นเอง นี่เลยตามนี้นะคะ ของ Lindt อร่อยมากนะ ที่เยอรมันถือว่าดังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นมัสซิพานเนาะเอ่อถั่วนั่นเองนะคะ ของโปรดนิดเอง นี่แหละของโปรดนิดนะคะ ก็จะมีตัวนี้กับนี่เลยปุเอโนชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยซื้อมาถ้าไม่เอาซ่อนนะ เชื่อไหมว่าหมดภายในวันเดียวอะน้องฟิโอนาซาร่าโนเมนขโมยกินหมดต้องเอาซ่อนไว้นะตัวนี้ <laughs> เพราะเด็กๆมีเยอะแล้วนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยของโปรดนิดจริงๆนะเรานิดกินแค่วันละชิ้นนะคะ บางครั้งเนี่ยชิ้นหนึ่งนิดแบ่งกินกับน้องฟิโอนาด้วยนะ เพราะว่านิดไม่อยากกินเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ้วนเนาะ เพราะตอนนี้ก็อ้วนอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งถ้ากินเยอะเนี่ยเปลืองด้วยอ้วนด้วยไว้ง่ายเลย ต่อไปสิ่งสุดท้ายที่นิดได้มาก็คือเบคอนหั่นแล้วเป็นแบบแพ็คคู่ น้องซาร่าไม่ชอบกินเบคอนนะคะ นิดก็เลยจะต้องซื้อแบบชิ้นใหญ่ๆ น้องจะได้เคี่ยวออกได้ง่ายๆ นี่เลย เป็นแบบนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดที่นิดได้มาในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ